นี่คือภูเขาเทียม เรียกว่าหินสวรรค์ เป็นผลงานของบรรพบุรุษฉินเมื่อ100 ปีก่อน ที่สร้างจากเหล็กสวรรค์ แข็งแกร่งไม่มีที่เปรียบ มีข่าวลือว่า หินสวรรค์นี้ซ่อนอยู่ สมบัติที่สามารถสั่งการทั้งตระกูลฉิน มีเพียงผู้ที่เข้าใจลึกซึ้ง ใน3ทักษะพิเศษของตระกูลฉิน ถึงจะสามารถฟันหินสวรรค์นี้ได้ ฉันเห็นว่าตำนานนี้ล้วนแต่หลอกลวง ผ่านไป100 ปีแล้ว หัวหน้าตระกูลฉิน7รุ่น แม้จะใช้ปืนใหญ่ยิง ก็ยังไม่สามารถทำให้หินสวรรค์นี้แตกออกได้ ข้างในนี้จะมีสมบัติได้อย่างไร หัวใจเต้นแรงและมีพลัง ในหินนี้มีสมบัติจริงๆ ผ่านไป100 ปีแล้ว แม้แต่หินชิ้นเล็กๆก็ยังฟันไม่ขาด ตระกูลฉินเลี้ยงดู เป็นแค่หมูหรือเปล่า เธอ เสี่ยวซิน ห้ามไม่ให้ไม่เคารพบรรพบุรุษ ฉินซูหุย ได้ยินมาว่าลูกชายของคุณเป็นอัจฉริยะ วันนี้เป็นวันการแข่งขันประเมินสมบัติที่จัดทุก10 ปีของตระกูลฉิน คุณพาอัจฉริยะคนนี้มาที่นี่ ตระกูลฉินไม่อายแล้วหรือ คุณพูดว่าใครเป็นคนโง่ ก็บอกคุณนั่นแหละ เด็กที่เกิดจากแม่แต่ไม่มีพ่อสอน ทำไม ปัญหาที่รบกวนตระกูลฉินมานาน100 ปี เจ้าหนูน้อยอัจฉริยะคนเดียว ก็สามารถแก้ไขได้ นี่มันพูดเกินจริงๆ ไม่ผิด เจ้าคิดว่าหินสวรรค์นี้ทำจากฟองอากาศหรือ แค่เหยียบก็แตก ถ้าฉันสามารถทำลายหินชิ้นนี้ได้ล่ะ ถ้าเจ้าสามารถทำลายหินสวรรค์นี้ได้ ก็จะกินมัน ไม่ผิด ถ้าเจ้าสามารถทำลายมันได้ ฉันก็จะกินตามด้วย แต่ถ้าเจ้าทำลายไม่ได้ ก็ให้คลานออกจากรูหมานั้น แล้วไปให้พ้นจากที่นี่ ออกไป ดี งั้นวันนี้ ฉันจะให้พวกเจ้ากลุ่มตัวตลกนี้ ได้เห็นอะไรใหม่ๆ ถ้าพวกเจ้าพ่ายแพ้ ก็อย่าลืมหน้าลืมตา ชาติที่แล้ว ฉันได้เรียนรู้และเชี่ยวชาญ 3ทักษะพิเศษของตระกูลฉิน หัตถ์หยกวิญญาณ 3ระดับ ทุกอย่างสมบูรณ์ ที่ทำจากเหล็กสวรรค์นี้ หินก้อนใหญ่แข็งแกร่งผิดปกติ การใช้กำลังอย่างเดียวก็ยากที่จะทำลาย แต่ถ้าสามารถใช้พลังทั้งหมด เจาะจงไปที่จุดนั้นได้ หินสวรรค์นี้จะพังทลายลงมาอย่างเสียงดัง ดูนี่สิลูกชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าเขาต้องการหยิบหินเล็กๆมาทุบเหล็กสวรรค์นี้ให้แตกเหรอ ฉันได้ยินมาว่าเขาเพิ่งตกจากชั้น5ลงมา ฉันเห็นเขากลัวว่าเขาจะบ้าไปแล้ว
小仙，
เสี่ยวซิน
你这是要干什么？
นายจะทำอะไรนะ แม่ แค่รอฉันเถอะ เอาสมบัติในหินนี้ออกมา เอาออกมาเถอะ ก็คือที่นี่ ให้ฉันทำให้แตก เปิด แตกแล้ว ก็คือที่นี่ ให้ฉันทำให้แตก อย่างให้ฉันทำให้แตกอีก ลูกชายคนนี้ นายคงดูละครสั้นมากไปแล้ว ยังคิดว่าตัวเองเป็นบุตรแห่งโชคชะตาเหรอ ขำจนตายแล้ว น้ำตาไหลออกมาแล้ว ลูกชายคนนี้ รีบคลานออกไปตามรูหมา ไปให้พ้นเลย อย่าทำให้คนในตระกูลฉินของฉันหายไปอีก เสี่ยวซิน รีบมาที่นี่ เป็นไปไม่ได้เลย ฉันตีถูกที่แล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทุกคน การแข่งขันประเมินสมบัติจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า ทุกคนมารวมกันทำไมที่นี่ รีบเข้าไปในบ้าน อย่าทำให้เวลาแข่งขันล่าช้า อย่าทำตัวงงงวยอยู่เลย ไปกันเถอะ เสี่ยวซิน เชื่อฟังตามฉันมา แม่ แม่ดูสิ นี่คือสมบัติของตระกูลฉิน คุณชายฉิน แม่รู้ไหม ลูกชายของฉินซูหุยกล้าดูหมิ่นบรรพบุรุษของตระกูลฉิน ยังอวดอ้างว่าจะทำลายหินสวรรค์ในสวนได้ นั่นแหละเด็กอัจฉริยะ คาดว่ายังใช้มืออยู่ ไม่ ใช้หัวทุบหินอยู่ ป้าของเขาเมื่อก่อนท้องก่อนแต่งงาน ตอนนี้ยังปล่อยให้ลูกดูหมิ่นบรรพบุรุษ ช่างเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องจริงๆ ฉินซูหุยยังไม่รีบคุกเข่าลงอีก แทนลูกขอโทษ คุกเข่าลง คุกเข่าลง ใครกล้าทำให้แม่ฉันคุกเข่าล่ะ แม่ เด็กอัจฉริยะนี่ก็เก่งในการปกป้องเจ้าของนะ สงสารแม่เธอ ก็แค่ยอมให้ตัวเองโดนตี
金子凡，
ฉินจือฝาน
小心只是顽皮，
เสี่ยวซินเขาแค่ซนเท่านั้น ฉันจะคุกเข่าลงแทนเขา
我替他跪，小心祖儿凡。
ขอโทษบรรพบุรุษ พอแล้ว วันนี้เป็นวันของตระกูลฉิน การแข่งขันประเมินสมบัติที่จัดทุก10 ปี คุณอยากให้คนภายนอกมาดูเรื่องตลกของตระกูลฉินเหรอ พาลูกอัจฉริยะของคุณไปด้วย ไปให้พ้น อย่ามาทำให้เราอับอายที่นี่ ไม่ดีแล้วครับหัวหน้าครอบครัว หินสวรรค์ที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ ถูกทำลาย คุณพูดว่าอะไร คุณพูดว่าอะไร หินสวรรค์ถูกคนฟัน คนที่สามารถฟันหินสวรรค์ได้ ต้องมีความชำนาญ ต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ3ทักษะพิเศษของตระกูลฉิน หา แม้ต้องขุดดิน3 ฟุต ก็ต้องหาคนที่ฟันหินสวรรค์ให้ได้ ผู้ที่ได้คนนี้ก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวฉิน ใช่ ห้ามให้คนอื่นหาคนนี้เจอก่อน ตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวต้องเป็นของคุณ หากไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเราได้ พ่อ ท่านสบายใจได้ ฉันได้ส่งคนไปตรวจสอบแล้ว ไม่ต้องหาแล้ว แม่ หินนั้นเป็นฉันที่ฟัน ฉันคือหัวหน้าครอบครัวคนถัดไป เสี่ยวซินอย่าพูดเพ้อเจ้อสามทักษะพิเศษของตระกูลฉินได้สูญหายไปนานแล้ว แม้แต่ฉันยังไม่เคยทำได้ คุณเป็นเด็กเล็กจะทำได้อย่างไร แม่ฉันไม่ได้โกหกคุณ แค่คุณยังกล้าพูดว่าฟันหินสวรรค์ได้ คุณก็แค่เด็กน้อยที่ชอบประเมินสมบัติ แม้แต่ฉันยังไม่มีสิทธิ์เจาะหินสวรรค์ คุณคิดว่าตัวเองเป็นอะไร คุณเจาะไม่ได้ แค่สามารถพิสูจน์ได้ว่า คุณยังไม่เท่าลูกน้อยเลย คุณพูดว่าอะไร เด็กๆยังอายุน้อย เป็นวัยที่ชอบอวดเก่ง ทุกคนอย่าไปถือสากับเขา ฉินซูหุย นี่คือบุตรชายที่คุณเลี้ยงดูดี ไม่เคารพผู้ใหญ่ พูดแต่เรื่องโกหก กล้าทำเรื่องไร้สาระที่นี่ เชื่อหรือไม่ ฉันจะยกเลิกสิทธิ์การเข้าร่วมการแข่งขันของคุณ ให้คุณแต่งงานเข้าบ้านหยินโดยตรง คุณปู่ ถ้าเด็กคนนี้พูดว่า เขาเป็นคนเจาะหินสวรรค์ งั้นก็ให้ทุกคนมาดูความสามารถที่แท้จริงของเขา ไม่อย่างนั้นถ้าข่าวนี้แพร่กระจายออกไป คนอื่นจะพูดว่า ครอบครัวฉินของเราทารุณคนมีความสามารถ คนมา ป้าตัวน้อย วันนี้เรา3 คน คนละเลือกหินดิบ1 ก้อน ถ้าหินดิบที่คุณ2 คนเลือก รวมมูลค่าแล้ว ชนะฉันได้ ครอบครัวฉินจะยกเลิกสัญญาแต่งงานระหว่างคุณกับบ้านหยิน ตรงกันข้าม ถ้าคุณแพ้ คุณไม่เพียงแต่ต้องแต่งงานกับหยินเสี่ยว ฉันยังต้องการทำลายสิ่งนี้ด้วยมือของตัวเอง แขนขาเด็กนั่น ขับเขาออกจากตระกูล เป็นยังไงบ้าง พ่อ เสี่ยวซินเขายังเด็กอยู่ เขาไม่สามารถประเมินสมบัติได้เลย แม่ ไม่ต้องขอร้องพวกเขา สัญญาเดิมพันนี้ ฉันตกลง แต่ถ้าคุณแพ้ คุณต้องคุกเข่า แทนตระกูลฉิน ให้ฉันและแม่ กราบขอโทษ ดี สัญญาเดิมพันได้เกิดขึ้นแล้ว วางเดิมพันแล้วไม่เสียใจ การแข่งขันประเมินสมบัติของตระกูลฉิน เริ่มต้น แม้ว่าฉินจือฝานจะมีพรสวรรค์พิเศษ แต่ฉันได้รับการฝึกฝนในการประเมินสมบัติตั้งแต่เด็ก เคยเป็นที่รักของตระกูลฉิน หากต่อสู้กับฉินจือฝานอย่างเต็มที่ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสชนะเลย แม่ อย่ากลัว เราจะชนะอย่างแน่นอน ชนะ พวกคุณจะใช้สิ่งไหนชนะ ฉันจะบอกพวกคุณว่า ตอนนี้ฉันได้ฝึกฝนจนสำเร็จแล้ว1 ใน 3ทักษะพิเศษของตระกูลฉินหัตถ์หยกวิญญาณ วันนี้ฉันจะให้พวกคุณได้เห็น อะไร ฉินจือฝานสามารถฝึกทักษะพิเศษของตระกูลฉินได้ หนึ่งในนั้นคือหัตถ์หยกวิญญาณ ตามตำนาน บรรพบุรุษของตระกูลฉินในวงการหินหยก สร้างชื่อเสียงให้กับตระกูลฉิน ต้องพึ่งพาหัตถ์หยกวิญญาณนี่แหละ ดี ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นลูกชายของฉินไท่ สายเลือดที่ยอดเยี่ยมที่สุด หากมีเวลา ลูกชาย ตำแหน่งหัวหน้าตระกูลฉินไม่มีใครเหมาะสมเท่าคุณ หัตถ์หยกวิญญาณนี้เป็นระดับแรกของ3ทักษะพิเศษของตระกูลฉิน ฉินจือฝานอายุน้อยมาก ฝึกฝนจนสำเร็จหัตถ์หยกวิญญาณนี้ แท้จริงแล้วเป็นพรจากสวรรค์ให้ตระกูลฉิน นี่แหละ หยกจักรพรรดิสีเขียวระดับสูง นี่คือพลังของหัตถ์หยกวิญญาณ ยังไม่ได้ตัดหินเลย กลับสามารถตรวจจับหยกภายในได้ นี่ แท้จริงแล้วเป็นหยกจักรพรรดิสีเขียว ยังมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ สีและขนาดนี้ มองดูแล้วต้องมีมูลค่าอย่างน้อยหลายร้อยล้าน ไม่คิดเลยว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ ยังได้เห็นสิ่งที่ตระกูลฉินสูญหายไปนาน หัตถ์หยกวิญญาณ ชีวิตนี้ไม่สูญเปล่าเลย นี่มีอะไรให้เปรียบเทียบได้อีก ฉันว่าอย่าเสียเวลาเลย ยอมแพ้ไปเลยดีกว่า เสี่ยวซิน เราแพ้ แม่ ใครพูดว่าเราแพ้ หินดิบในมือของคุณ แม้ว่าจะมีหยกจักรพรรดิสีเขียว แต่การเต้นของหัวใจมันไม่แน่นอน อ่อนแออย่างมาก นี่คือปรากฏการณ์ที่ว่างเปล่าภายใน ฉันเห็นว่า หินดิบระดับล้านที่คุณพูดถึง ก็คือก้อนหนึ่ง หินที่ดูดีแต่ไร้สาระใช่ไหม เจ้าหนู เธอคงจะตกใจจนงงไปแล้ว ยังจะมีการเต้นของหัวใจในหินหยกอีก หินจะมีการเต้นของหัวใจได้อย่างไร คิดว่าเราจะโง่กันหรือ การเต้นของหัวใจในหินหยก ฉันเคยได้ยินคุณปู่พูดถึงมัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉินบ้านนี้สูญหายไปนานแล้ว หูหยกวิญญาณซึ่งเป็นทักษะพิเศษอันดับหนึ่ง สามารถได้ยินการเต้นของหัวใจของทุกสิ่งได้จริง หรือว่าเจ้าหนูคนนี้ได้เรียนรู้หูหยกวิญญาณของฉินบ้านเรา เป็นไปไม่ได้ เด็กคนนี้เพิ่ง8 ขวบ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน หัตถ์หยกวิญญาณ แค่เป็นทักษะพิเศษอันดับท้ายของฉินบ้าน มีความสามารถในการวัดหินหยกได้จริง แต่มันกลับไม่สามารถวัดได้ รูปร่างและขนาดของหินหยก ฉันเห็นว่าหินดิบระดับล้านนี้ แค่เป็นก้อนหินแตงโมที่ว่างเปล่าใช่ไหม พูดไร้สาระ ยังจะเป็นหินแตงโมอีก วันนี้ฉันจะให้เธอได้เห็นเอง พลังของหัตถ์หยกวิญญาณของฉัน มาเถอะ แบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่ง นี่คือหยกจักรพรรดิสีเขียว นี่คือหยกจักรพรรดิสีเขียว จริงๆแล้วเป็นหยกจักรพรรดิสีเขียว ดูเหมือนว่าฉินจือฝานจะได้ควบคุมหัตถ์หยกวิญญาณได้จริงๆ ฉินจือฝานคนนี้ จริงๆแล้วเป็นของตระกูลฉิน หายากที่จะพบใน100 ปี เป็นอัจฉริยะในการประเมินสมบัติจริงๆ แต่เสียดาย พระเจ้า จริงๆแล้วทำให้เด็กคนนี้พูดถูก หยกจักรพรรดิสีเขียวนี้มีเพียงชั้นบางๆ ภายในเป็นโพรง จริงๆแล้วเหมือนแตงโมขนาดใหญ่ เป็นไปไม่ได้ หัตถ์หยกวิญญาณของฉัน ชัดเจนว่าตรวจพบว่ามีหยก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันเคยบอกไปแล้ว หัตถ์หยกวิญญาณเป็นเพียงทักษะพิเศษ3อย่างที่ท้าย สูงสุดก็สามารถตรวจจับได้แค่ผิวของหินดิบ หยกที่อยู่ภายใน3 เซนติเมตร ยังกล้ามาอวดอีก น่าอายจริงๆ หินดิบที่ฉินจือฝานเลือก แม้ว่าระดับของหยกที่ออกมาจะสูง แต่รูปร่างแปลกประหลาด สูงสุดก็มีค่าแค่5 ล้าน ฉันและเสี่ยวถิงยังมีโอกาส ฉินจือฝานตัดหยกจักรพรรดิสีเขียวชั้นยอด คุณภาพของหยก ระดับพิเศษ รูปร่างแย่มาก มูลค่า5 ล้าน ฉินซูหุย ทั้งหมดเป็นความผิดของลูกคุณที่ปากไม่ดี ถ้าไม่ใช่เขา ข้าจะเปิดได้แค่5 ล้านได้อย่างไร ฉินจือฝาน คุณมีความสามารถไม่พอ เลือกหินหยกแปลกๆมาชิ้นหนึ่ง เกี่ยวอะไรกับเสี่ยวซิน เสี่ยวซิน แม่ยังไม่เคยสอนเธอเลย เทคนิคการประเมินสมบัติ ก็ใช้โอกาสวันนี้นี่แหละ แม่จะสอนเธอให้ดี มังกรปรากฏ สีมีความหวัง หินดิบชิ้นนี้ของเสี่ยวซิน ต้องออกมาเป็นมรกต แสงไฟส่องน้ำยาว คุณภาพหยกดี หินดิบชิ้นนี้มีความโปร่งแสงดี คุณภาพของหยกต้องไม่แย่แน่นอน อาจารย์เลือกชิ้นนี้แหละ เสี่ยวซิน รอให้ชนะการแข่งขันนี้ แม่จะสอนเธอให้ดีอีกครั้ง เทคนิคการประเมินสมบัติอื่นๆ ออกสีเขียวแล้ว ออกสีเขียวแล้ว นี่คือฉินซูหุย อยู่บ้านสอนสามีและเลี้ยงลูกมาหลายปี ความสามารถในการประเมินสมบัตินี้ไม่ได้หายไปไหน ตอนนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะ ก็พูดได้ไม่ดีเลยนะ เป็นหยกเขียวชั้นยอด แต่เสียดาย หยกเขียวชั้นยอด คุณภาพสูง รูปร่างดี เสียดายจริงๆ ด้านล่างมีรอยแตก มูลค่า 3 ล้าน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ จะไม่ใช่เหรอ พระเจ้าจริงๆจะต้องทำให้เราแม่ลูกกันเหรอ ไฟหาอะไรส่องน้ำยาว สาวงามจากสวรรค์อะไรนั่น ก็ยังแพ้ให้กับหัตถ์หยกวิญญาณของฉัน สาวเจ้าชู้จากตระกูลฉิน กลับยังคิดจะชนะอัจฉริยะจากตระกูลฉิน นี่มันเป็นความคิดที่ไร้สาระจริงๆ คนมา เอาผู้หญิงคนนี้ ส่งไปที่บ้านหยิน แล้วก็เอาเด็กน้อยคนนี้ทำให้แขนขาแตก ส่งไปที่ภูเขาหลังเพื่อเลี้ยงสุนัข ฉันจะดูว่าใครกล้าทำร้ายแม่ฉัน เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าคุณกล้าหรอกเหรอ ทำไม ตอนนี้แพ้แล้ว ไม่กล้ายอมรับแล้วใช่ไหม ใครบอกว่าเราแพ้ ฉันยังไม่ได้เลือกหินดิบเลย ฉันบอกว่าเด็กน่ารัก คุณทำให้ทุกคนเสียเวลาแบบนี้ มันน่าสนใจไหม แม้แต่แม่ของคุณ เธอยอมรับว่าไม่เคยสอนคุณเกี่ยวกับทักษะการประเมินสมบัติเลย คุณเด็กน้อย ก็อย่าเสียเวลาในเรื่องนี้เลย เสียเวลาให้ทุกคน ทำไม คุณกลัวขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเลือกหินดิบ กลัวว่าฉันจะชนะคุณเหรอ ฉินจือฝาน คุณนี่มีความมั่นใจขนาดนี้เลยเหรอ ฉันจะกลัวคุณเหรอ ได้ ฉันจะให้คุณเสียเวลาอีกสัก2-3 นาที รอคุณแพ้ในไม่ช้า ฉันจะลงมือทำกฎของบ้านเอง ดูฉันไม่ทำให้คุณตายแบบมีชีวิต ตีคุณให้ตายเลยนะเจ้าตัวน้อย แม่ เชื่อฉันเถอะ ฉันจะเลือก
出价值极高的东西，
หินดิบที่มีค่าที่สุด ให้คุณหลุดพ้นจากเปลวไฟของตระกูลฉินนี้
脱离秦家寨的火海。
ใกล้ตายแล้ว
还敢装神弄鬼？
ยังกล้าทำตัวเป็นเทพเจ้าอยู่เหรอ ทักษะพิเศษของตระกูลฉินแบ่งออกเป็น3 ระดับ
秦家绝技分三阶，
โดยการสำรวจรูปลักษณ์
以外观
หัตถ์หยกวิญญาณที่มีความชำนาญ
见长，玉灵
ตาของหยกวิญญาณ
玉灵眼，
เพียงแค่ระดับเริ่มต้น
仅初级，唯有第三境
มีเพียงระดับที่ 3 หูหยกวิญญาณ
玉灵耳，可听万物心声
สามารถได้ยินเสียงหัวใจและลมหายใจของทุกสิ่ง
呼吸，这
นี่
才是真正的巅峰。
คือจุดสูงสุดที่แท้จริง ชาติที่แล้ว
上我问
ฉันได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดในวงการประเมินสมบัติ
剑剑
ทั้งหมดเพราะควบคุมทักษะนี้ได้
全因这此绝技。
หัวใจเต้นแรงและมีพลัง
心神
วันนี้ฉันจะให้เจ้าหนูนี่ได้เห็น3ทักษะพิเศษของตระกูลฉินแท้จริง
心情我就让你蠢货，秦家三绝技真正
จุดสูงสุด
巅峰。
ฉันไม่ได้มองผิดใช่ไหม เจ้าหนูนี่ตากลับเปล่งแสงออกมา ระดับที่2ของทักษะพิเศษตระกูลฉิน สัญญาณการเปิดใช้งานหัตถ์หยกวิญญาณ จะเป็นไปได้ไหม เจ้าหนูนี่จะสามารถทำ3ทักษะพิเศษของตระกูลฉินได้จริงๆ เจ้าพูดอะไรมั่วๆน่ะ ฉันเห็นเขานะ สูงสุดก็แค่เป็นโรคต้อหิน เจ้าหยุดพูดที่นี่เถอะ หลอกตัวเองอยู่ได้ จะเป็นไปได้ไหม หลานชายของฉัน เขาสามารถทำ3ทักษะพิเศษของตระกูลฉินได้จริงๆ ฉินจือฝาน เจ้าจะแพ้อย่างแน่นอน ฉันจะเลือกมัน เจ้าตัวน้อยน่ารัก เจ้าคงไม่คิดว่าหินดิบยิ่งใหญ่ ยิ่งมีค่าใช่ไหม เรากำลังเปิดหยก ไม่ใช่การเก็บของเก่า ไม่ได้คิดตามน้ำหนัก เสียเวลาที่ฉัน ยังคิดว่าเจ้าตัวน้อยน่ารัก จะสามารถใช้หัตถ์หยกวิญญาณได้ ดูเหมือนว่า เจ้าพูดถูกแล้ว สูงสุดก็แค่เป็นโรคต้อหิน ช่างเป็นการเสียเวลาเรา ดูเหมือนว่า ฉันช่างโง่เขลาเหลือเกิน กลับไปคิดฟุ้งซ่านได้ นี่มันน่ารักจริงๆ สืบทอดจากฉัน 3ทักษะพิเศษของตระกูลฉิน
小仙，
เสี่ยวซิน
这块石头表面光滑，没有砂纹，
หินก้อนนี้มีผิวเรียบ ไม่มีลายทราย เป็นลักษณะของหินดิบที่ไม่มีหยก
是原石中不含玉的特征。你快换吧，
รีบเปลี่ยนก้อนใหม่เถอะ
这块不算，
ก้อนนี้ไม่นับ
我替他换一个。
ฉันจะเปลี่ยนให้เขา
小姑，
ป้าตัวน้อย
自古都说
ตั้งแต่โบราณก็พูดกันว่าซื้อแล้วต้องเอาไป
既然这个小废物已经选好，那肯定是不能更换。
ถ้าอย่างนั้นเจ้าตัวน้อยนี้ ก็เลือกแล้ว ก็ต้องเป็น ไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะ
你们母子俩
พวกเธอสองแม่ลูก
就等着
ก็แค่รอ
阴
ให้มันห่างกันเหมือนหยินหยางเถอะ
妈，
แม่เชื่อฉัน
相信我们一定会赢的。
เราจะชนะแน่นอน
师傅，
อาจารย์ ตัดครึ่ง
对半切，必。
ต้องมีหยกแน่นอน ทั้งหมดเป็นหินปูน ไม่มีหยก เสี่ยวซิน เราแพ้ ยังอึ้งอยู่ทำไม ยังไม่พออายอีกเหรอ ยังไม่พอเหรอ รีบเอาตัวน้อยนี้ไปโยนทิ้งให้ฉัน แต่ฉันเพิ่งได้ยินเมื่อกี้ เขาตัดไม่ถูก ลืมตาให้กว้างแล้วมองให้ชัด ข้างในนี้ ตกลงแล้วมีหยกหรือเปล่า หยกมีแสงทอง นี่คือคุณลักษณะของการเกิดหยกมีค่า นี่คือของดีธรรมชาติ หยกหูปลา หินธรรมชาติชั้นยอดนี้ หยกหูปลา ถึงแม้รูปร่างจะไม่ใหญ่ แต่พูดน้อย ก็มีมูลค่าอย่างน้อย20 ล้าน บวกกับหินดิบที่แม่ฉันเปิดออกมา ก็เกิน500,000ไปไกล ชินจือฝาน คุณแพ้ นี่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ หยกหูปลาธรรมชาติ นี่คือหยกที่เกิดจากฟอสซิลปลา ศิลปะของมัน คุณค่าทางโบราณคดีนั้นประเมินค่าได้ยากจริงๆ เมื่อเราได้ชนะแล้ว ตามข้อตกลงเดิมพัน การแต่งงานระหว่างแม่ฉันกับตระกูลหยิน เป็นโมฆะ และคุณต้องคุกเข่าลง ให้ฉัน และแม่ฉันกราบขอโทษ ฉันเคยบอกแล้ว ฉันไม่อนุญาตให้ใครมารังแกคุณ แค่แมวตาบอด เจอหนูตายเท่านั้น คุณยังคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกของละครสั้นเหรอ แพ้ให้กับคุณคนแบบนี้ ฉินใหญ่ อยากเปลี่ยนใจแล้วเหรอ เป็นตระกูลฉิน ไม่ได้สอนให้คุณรู้จักเดิมพันแล้วต้องยอมรับ หลักการยอมรับผลของการเดิมพัน หรือว่าตระกูลฉิน สอนแค่คุณทำตัวเหมือนเด็ก เปลี่ยนใจไม่ยอมรับหนี้สินเลยนะ อย่าทำตัวเหลวไหล ตระกูลฉิน ยังไม่ถึงตาคุณเด็กน้อย มาที่นี่เพื่ออวดอ้าง นั่นแหละ เรื่องนี้ จบแค่นี้ จบแค่นี้ แก่เฒ่า อย่าคิดว่าคุณแก่แล้ว จะได้อ้างอิงอายุ จริงๆ แล้วคิดว่า พวกเราทั้งหมดเป็นคนโง่เหรอ ให้พวกคุณรังแกได้ เล่นตุกติกกับเด็กน้อย คุณปู่ฉิน ไม่อายเลยสักนิด คุณ พ่ออะ คุณปู่ อาเจียนเลือดออกมา ก็แค่ต้องการยุ่งเหยิง ยอมรับผลของการพนัน วันนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะตายที่นี่ ก็ต้องยอมรับ ลูกที่ไม่เชื่อฟัง ลูกที่ไม่เชื่อฟัง ข้าพเจ้าขอประกาศในนามของตระกูลฉิน ในฐานะผู้ควบคุม ตั้งแต่วันนี้จะไล่ฉินซิน ออกจากตระกูลฉิน และไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลฉิน อีกต่อไป แก่เฒ่า ที่นี่เป็นที่ที่แยกของตระกูลฉิน ข้ารอจนเบื่อแล้ว แม่เราไปกันเถอะ ฉินซูหุย ตระกูลอินคือครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในวงการประเมินสมบัติของเมืองใต้ ครอบครัวอันดับหนึ่ง ทั้งสองด้านดำขาวต่างก็มีอำนาจ คุณกล้าปฏิเสธการมั่นของพวกเขาไหม คุณจ่ายราคานี้ได้ไหม อันดับหนึ่งในเมืองใต้ ก็สมควรที่จะอวดอ้าง ตราบใดที่แม่ของฉันไม่ยินยอม ไม่มีใครสามารถบังคับเธอได้ น่ารักจังเลย นี่มันเสียงใหญ่จริงๆนะ คุณหยิน ท่านสามารถมาเยือนบ้านตระกูลฉินได้ไหมครับ การแข่งขันประเมินสมบัติที่จัดขึ้นทุก10 ปี แท้จริงแล้วเป็นตระกูลฉินของพวกเรา ทำให้บ้านเราสว่างไสว ครอบครัวระดับ3การแข่งขันประเมินสมบัติที่จัดขึ้น ยังมีสิทธิ์ให้ฉันมาที่นี่อีกเหรอ งั้นวันนี้ท่านคือ ฉันมาเยี่ยมบ้านตระกูลฉิน หรือว่าชีวิตเบื่อหน่ายแล้ว วันแต่งงานถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ทำไม เอาครอบครัวหยินของฉันมาเป็นของประดับเหรอ ต้องบอกเลยว่า ฉินบ้านของพวกคุณนี่เก่งจริงๆ ฉันเพิ่งมาถึง ก็ได้ยินมีคน ดูถูกครอบครัวหยินของฉัน คุณหยิน ท่านอย่าโกรธเลย เมื่อกี้เป็นน้าสาวของฉัน ที่เกิดมาน่ารักนั่น เขากำลังพูดมั่วอยู่ เราจะฆ่าเขาเดี๋ยวนี้ คลอดลูกแล้ว ยังเด็กอยู่เลย ฉันจะมาดูของเดี๋ยวนี้ เอามือสกปรกของคุณออกไป ฉันชนะแล้ว การเดิมพันกับตระกูลฉิน แม่ของฉันจะไม่แต่งงานกับเจ้าหมูตัวนี้ กล้าหยิบผู้หญิงของฉันมาเป็นเดิมพัน ยังให้คนเรียกฉันว่าหมูหัว พวกคุณตระกูลฉิน หรือว่าต้องการให้ตระกูลถูกทำลาย ไม่ไม่ไม่ คุณยินน้อยโปรดสงบสติอารมณ์ นี่เป็นแค่เรื่องไร้สาระของเด็กๆ พวกเราจะกล้าหยิบเรื่องแต่งงานของคุณได้อย่างไร ล้อเล่นกันอยู่หรือ ใช่แล้วคุณยินน้อย และห้องของเราได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่คุณไม่รังเกียจ ให้เกียรติพวกเราตระกูลฉิน คืนนี้ก็สามารถมีความสัมพันธ์ได้ วันนี้มีฉันอยู่ ฉันจะดูว่าใครกล้าทำร้ายแม่ของฉัน น่ารักจัง อย่าพูดว่าฉันทำร้ายแม่ของคุณ เพียงแค่ฉันต้องการ แม้จะทำให้เธอในหน้าคุณ คุณก็ควรจะยอมรับอย่างสงบ น่าเสียดายจริงๆ ฉันไม่ชอบคนแบบนี้ ใช้อำนาจกดขี่คนอื่น คุณเพิ่งบอกว่าคุณชนะ พวกคนในตระกูลฉินใช่ไหม ต้องการช่วยแม่ของคุณ ฉันให้โอกาสคุณ มาเดิมพันกับฉันสักเกม คุณอยากเดิมพันอะไร เปิดเกมชีวิตและความตายใหม่ เงินเดิมพัน คือแม่ของคุณและทรัพย์สมบัติของตระกูลฉิน มรดกอันยาวนานอะคุณยินน้อยไม่ได้นะ ฉันจะเดิมพันกับคุณ